สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ในสวนนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสายๆนะคะ หนูก็พามาชมสวนกันนะคะ นี่คลิปนี้ก็จะยาวตลอดทั้งวันเลยนะคะ ใครสนใจบอนสีก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็จะพาชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ มีมาแบ่งด้วยนะคะ พี่ๆสนใจสายพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ลืมแจ้งนะคะ การจะส่งมีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ท่านใดไม่สะดวกออกไปโอนหรือว่า อยากเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ หนูคิดเท่ากันเลยคือค่าส่งเหมา 30 บาทนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทาง สะดวกแบบไหนแจ้งหนูได้เลยนะคะ ก็การสั่งซื้อนะคะ มีพี่หลายท่านว่ามีขั้นต่ำไหมนะคะ ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ สั่งกี่กระถางก็ได้กี่ต้นก็ได้ต้นเดียวเผื่ออยากลองนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีซับนะคะ สีสวยมากนะคะ มีซับ นี่พาชมบรรดาต้นแม่นะคะ เวลาโดนแดดนี่คือเงามากนะคะ นี่ค่ะแดงมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็น นะคะ ให้ดูมุมกว้างสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ นางมณโฑนะคะ นี่แดงๆเงาๆอันนี้เขื่อนนะคะเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แล้วก็อันนี้จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ใบกลมนู่นค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นนางมณโฑเหมือนกันนะคะ สีชมพู สวยมากนะคะ อันนี้อยู่ในรางนะคะ อยู่ในรางทั้งหมดเลย มีกวนอิมนะคะ ใบน้อยลงหน่อยค่ะ ตัวนี้โดนฝนชะไปนะคะ กวนอิมแล้วก็นู่นอันนู้นเป็นหมอนะคะ อันนี้นกใหญ่นะคะ นกใหญ่ สีชมพูแล้วก็เม็ดชมพูนะคะ นี่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแดดมันแรงเลยนะคะ ตอนนี้นี่เงามากนะคะ นกใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้นก็จะประมาณต้นแม่ที่หนูให้ดู อันนี้เป็นพวกลูกๆเขานะคะ ตอนเด็กๆนี่ค่ะ อันนี้ก็สีสวยนะคะใบใหม่มานี่แจ่มมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีความเปิดแต่ละใบด้วยนะคะ ไม่เหมือนกัน สาวโพธารามนะคะ กับพระรามนะคะ พาแวะมาชมค่ะ สีสวยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบชื่อสีก็จะออกเหลือบๆไปนะคะ สีสวย อันนี้หงส์ดรุณนะคะ เผื่อใครอยากได้ฟอร์ม4 นิ้วนะคะ แต่อันนี้ก็ต้นไม่เล็กแล้วนะคะ มีหัวเรียบร้อยนะคะ แถมกาสีมาเต็มแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับหงส์ดรุณไซส์นี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละ 100 บาทนะคะ หงส์ดรุณ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมี สำรองด้วยนะคะเผื่อท่านใดอยากได้ไปทำฟอร์มกอนะคะหงดรุณทำกอสวยนะคะใบจะเป็นพุ่มดีโหอันนี้สวยมากอันนี้มีชื่อว่ามหาชัยนะคะเป็นไม้ป้ายค่ะจะเป็นป้ายออกสีชมพูเข้มไปถึงแดงเลยนะคะพื้นออกเขียวนี่ค่ะใครสนใจนะคะต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะไม้นอกตู้มีหัวแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาต้นนี้ขอราคา200 บาทนะคะมหาชัยค่ะ พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูให้ไปราคา50 บาทนะคะพลอยชมพูจะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะอันนี้พระรามนะคะใบยาว นี่เดี๋ยวจะวางให้ชมนะคะนี่ค่ะพระรามใบยาวนะคะอันนี้มี2ต้นในกระถางนะคะสวยมากนี่ค่ะเริ่มเป็นพุ่มมาแล้วใครสนใจนะคะต้นนี้ขอราคา80 บาทนะคะพระรามมีหัวแล้วนะคะ อันนี้นะคะสีสวยเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้แต่เขามีชื่อนะคะเดี๋ยวยังไงหนูขึ้นชื่อให้แล้วกันอันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ100 บาทอ๋อหนูนึกออกแล้วค่ะชื่อทองระยะนะคะทองระยะต้นนี้ขอ100 บาทค่ะอันนี้ทุ่งสีทองนะคะทุ่งสีทองอันนี้มี2ต้นในกระถางเป็นไม้มีหัวแล้วค่ะใบผิวๆเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะทุ่งสีทองเทพบรรพตนะคะฟอร์ม1ใบใครสนใจนะคะต้นนี้ขอราคา80 บาทนะคะเทพบรรพตค่ะอันนี้นกน้อยนำโชคนะคะใครชอบไม้ใบไม่ใหญ่นะคะใบพิ้วๆดกๆแบบนี้นะคะขออยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะนกน้อยนำโชคอย่างอันนี้ก็มี2ต้นในกระถางนะคะมีหัวแล้วเหมือนกันนี่อันนี้ก็สวยค่ะใบออกโทนดำแดงนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป80 บาทนะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะตัวนี้เอาไป80บอกว่าตัวดำแดงก็ได้นะคะสีสวยอันนี้ทรพานะคะให้ไปราคา50 บาทนะคะทรพาก็คือพญาควายเผือกในตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้จะออกโทนชมพูเปลือกเขียวอ่อนค่ะอันนี้ได้หลายสายพันธุ์มากๆนะคะมีลูกไม้เหลือง1ต้นนะคะมีสุดปรารถนานะคะกัดจายมาเรียบร้อยกัดจุดนะคะอันนี้จะเป็นทวีลาบหน้าเข้มนะคะอีกหน้าหนึ่งใครสนใจนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่ราคา200 บาทได้3ชนิดนะคะเป็นไม้มีหัวน้อยๆแล้วนะคะไม้นอกตู้ค่ะ นี่นะคะมีลูกไม้เหลืองสุดปรารถนาแล้วก็ทวีลาบหน้าเข้มนะคะอันนี้นะคะเขาก็คือไก่ทองประเสริฐนะคะแต่ว่าป้ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่แต่กัดสีเรียบร้อยนะคะอันนี้มี3ต้นในกระถางนะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ นี่ อันนี้วังทองนะคะ วังทองให้ไปราคา100 บาทนะคะสำหรับวังทองเป็นไม้กระดูกค่ะโหอันนี้สวยมากนะคะ นางมัสุรีนะคะมัสุรีใบยาวใบสวยใบแข็งด้วยนะคะ อันนี้มี2ใบในกระถางนะคะ แต่มีหัวแล้ว หนูขออยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ นางมัสุรี นี่ค่ะ ใบสวยมาก นี่ต้นนี้โคนต้นสวยมากนะคะ เม็ดละเอียดมาก แล้วก็จะมีเจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างอยู่1ต้นนะคะ กระถางนี้ขอราคา50 บาทนะคะ50 บาทได้2สายพันธุ์ ตะไคร่ขึ้นที่กระถางนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนมันตกไม้นอกตู้นะคะ ตัวนี้ แต่บางกระถางก็ไม่ขึ้นค่ะ บางกระถางก็ปกตินะคะ ตัวนี้จะขึ้นนิดนึงนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นออกน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วใบเลยนะคะ เม็ดถี่มาก อันนี้จะเป็น ริมขอบฟ้านะคะ จะเป็นแบบไม่ป้ายนะคะ ริมขอบฟ้าหน้าตาเขาจะคล้ายๆไก่นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีป้ายนะคะ ถ้าตามแบบ original แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยมันไม่ป้ายนะคะ ก็จะกัดแดงเฉยๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีมหาเศรษฐีนะคะ อยู่โคนต้นอีก1ต้นนะคะ ใครสนใจนะคะ อันนี้หนูขายแพ็คคู่ให้เลย ขออยู่ที่ราคาไป120 บาทนะคะ120 บาท คุ้มมากนะคะ ตกต้นละ60 บาทเองแล้วแถมมีหัวแล้วนะคะนี่อุ้ยมีหลายต้นค่ะในกระถางนะคะ แต่มี2สายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นบอนเก่าไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะคะ จะเป็นเส้นใบออกขาวแล้วกัดจุดแดงๆนะคะ ใครสนใจบอนเก่าตัวนี้ขอเป็นรหัส ยอยักษ์นะคะ ยอยักษ์ให้ไปราคา50 บาทนะคะ50 บาท ฟอร์มพุ่มสีชมพูนะคะ นางเรไรนะคะ นางเรไร ต้นนี้ขอราคา80 บาทนะคะ นางเรไร จะเป็นใบชมพูผิวๆนะคะ หน้านี้สวยมากนะคะม้าแก้ว ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ150 บาท ม้าแก้วนะคะ หน้าใบเงานะคะ ไม้ตัวนี้ กอนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะคะ ใครได้ไปเยอะต้นมากหัวครับกระถางเลยนะคะ เป็นนางรากสดนะคะ มีทั้งแบบป้ายและไม่ป้ายอยู่ในกระถางเดียวกัน ขออยู่ที่ราคากอนี้เอาไป200 บาทนะคะ เอาไปอัพกระถางทำกอได้เลยหน่อเพียบนะคะ ตัวนี้ นี่เอาไปแยกก็ได้ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป อันนี้อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูแล้วก็ตรงเขียวๆนะคะ จะกัดชมพูมาด้วยนะคะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ชมพูทวีปค่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์ม2ต้นคู่นะคะ เป็นสีปาดนะคะ สีปาดใบยาวกับหนุมานจองถนนนะคะ นี่ใครสนใจนะคะ มีหัวแล้วเหมือนกัน อันนี้ขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะ สีปาดกับหนุมานจองถนนนะคะ คุ้มมากนะคะ ได้แบบว่า2ต้นแล้วก็มีหัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ หนูวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้นพเก้านะคะนพเก้าต้นนี้นะคะมี2ใบแต่ใบนี้จะมีใบไหม้นิดหน่อยนะคะเป็นไม้นอกตู้ค่ะขออยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไป120 บาทนะคะด่างสวยมาก ค่ะลายนี้ก็สวยนะคะ บัวแก้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะสีสวยมากนะคะสีออกชมพูเลยนี่ค่ะนี้ปีกกินนารีนะคะ ฟอร์ม2ใบค่ะใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา90 บาทนะคะปีกกินนารีนี่อันนี้มีนี่ค่ะบอนเก่ามา1ต้นนะคะลายสวยมากแล้วก็จะมีใบหอกนะคะอยู่ในกระถางด้วยกันเลยนะคะมี3หน่อนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะบอกกระถางใบหอกสีชมพูก็ได้นะคะสวยมาก มีบอนเก่ามานี่ค่ะลายสวย ทิศทักษิณนะคะทิศทักษิณอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นทรงใบยาวแล้วก็กัดเม็ดจุดๆมานะคะ นายท้องเหม็นนะคะกระถางนี้จะเป็นต้นคู่นะคะมี2ต้นในกระถางผิวๆสวยๆมาเลยอันนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะนายท้องเหม็นค่ะเอาไปปลูกฟอร์มกอสวยนะคะไม้ตัวนี้อยู่ในตับวีรชนค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะต้นนี้ลายสวยมากแล้วก็จะมีเม็ดกระจายทั่วพื้นใบเลยอันนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะลูกไม้ตัวนี้บอกลูกไม้ของหนูก็ได้นะคะ สาวโพธารามนะคะสาวโพธารามอันนี้มีหัวแล้วนะคะมีหลายหน่ออยู่นะคะในกระถางขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสาวโพธารามนี่ค่ะอันนี้ใบสวยนะคะเป็นป้อมๆนะคะหูจะชิดกันพอดีแบบนี้ใครสนใจนะคะต้นนี้มีใบเดียวนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป70 บาทนะคะ70 บาทใบหอกนะคะนี่กลางสุดแล้วนะคะอันนี้คือใบหอกที่ ใบแข็งมากนะคะเป็นสีชมพูหวานๆข้างในแล้วก็ตัดขอบเขียวหอกตัวนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะใบแข็งค่ะไม้นอกตู้นะคะตัวนี้เจ้าฟ้ากุ้งนะคะอีกใบกำลังกลางเลยใบแข็งการแข็งมากนะคะไม้ตัวนี้อันนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ นี่นะคะใครชื่นชอบไม้ใบแข็งแล้วก็โทนออกชมพูชมพูหน่อยนะคะตัวนี้ก็สวยอันนี้นางเรไรนะคะกับปราสาททองกระถางนี้แพ็คคู่นะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ อันนี้ก็ไม้กัดสีนะคะกัดเรียบร้อยนะคะกัดสวยนะคะใครสนใจต้นนี้ขอราคา100 บาทนะคะมีแบ่งให้1ต้นนะคะขอ100 บาทกัดออดแดงๆนะคะลืมให้รหัสขอเป็นรหัสฮอนกคูกละกันนะคะอันนี้พระอิศวรปราบจักรวาลนะคะพระอิศวรปราบจักรวาลให้ไปราคา100 บาทนะคะเป็นไม้หายากนะคะตัวนี้พระอิศวรปราบจักรวาลเวลาโตใบใหญ่แล้วก็เป็นไม้ใบยาวด้วยนะคะนี่อันนี้มีสุนทรภู่นะคะกัดหน้าแล้วนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะสีออกหวานๆเปิดขาวหน่อยนะคะก็ต้นนี้นะคะใครรับขออยู่ที่ราคาเอาไป 60 บาทนะคะหนุมานจองถนนนะคะ สีแจ่มมาเลย อันนี้ขออยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ มีหัวแล้วนะคะ ตัวนี้กัดสีเรียบร้อย อันนี้สีสาครนะคะ ให้ไปราคา 40 บาท จะเป็นพื้นเปิดๆแล้วก็เม็ดแดงนะคะ นี่อันนี้ก็มหาเศรษฐีนะคะ เป็นฟอร์ม2ใบนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ตะละแม่กุสุมานะคะ ต้นนี้ขอ 50 บาทนะคะตะละแม่กุสุมาค่ะ อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งกัดชมพูมานิดนึงนะคะ หนูไม่รู้ว่าเขาจะกัดได้ทั้งใบหรือเปล่านะคะ หนูก็ขายหน้านี้ไปเลยละกันออกหน้าเขียวเปิดนะคะ มีชมพูแต้มนิดหน่อย ขออยู่ที่ต้นนี้เอาไปราคา 60 บาทนะคะ 60 บาท นี่อันนี้นะคะ ตอนแรกหนูก็นึกว่าเขาอยู่คนละกระถางเดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ นี่เขามีสองต้นในกระถาง หนูไม่แน่ใจว่าหนูคิดว่าน่าจะมาจากหัวเดียวกัน แต่ว่ามันมีใบสองแบบแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้เขาจะเรียกว่าตาหลอ ถ้าเป็นเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นเขียวทั้งหมดเลยนะคะ จะเรียกว่าตาหลอ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ป้ายเขียวมาจะเรียกว่า กระขุนไก่นะคะขุนไก่แต่ถ้าไม่มีป้ายก็จะเรียกว่านกสุดแสวงนะคะ ไม้สามตัวนี้จะผัดเขาเรียกอะไรผัดไปผัดมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดนะคะ อย่างต้นนี้มีสองแบบเลยในกระถางนะคะนี่ก็ใครสนใจนะคะ กระถางนี้นะคะ หนูขอ120 บาทนะคะสำหรับขุนไก่นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นตาหลอตับตลกนะคะ นี่หนูไม่แน่ใจว่าหัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีสองต้น นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ตับเทวดาเสาเรือนนะคะ มีชื่อว่าจบพระนครนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปอยู่ 60 บาทละกันนะคะ ชื่อว่า จบพระนครนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีแดงสวยดีนะคะ มีเม็ดด้วยนะคะ แต่เม็ดมันจะสีกลืนกับพื้นใบ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่รหัสออ่าง ขอเป็นราคา 70 บาทนะคะ ต้นนี้ อันนี้เป็นเทราปตีนะคะ โตเลยต้นนี้ค่ะ สวย ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 120 บาทนะคะ เทราปตีค่ะ นะคะ ฟอร์ม 4 นิ้วแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ต้นใหญ่นะคะ มีหัวน้อยๆแล้ว อันนี้ม่วงจรัสกุลนะคะ ม่วงจรัสกุล ใบจะหยักๆนะคะ หน้าใบเขาแล้วก็เส้นใบขาวตัดกับพื้นม่วงนะคะ เป็นหนึ่งในไม้ม่วงไม่กี่ตัวนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ม่วงจรัสกุล บางทีก็เรียกม่วงจรัสกุล บางทีก็เรียกม่วงจรัสสกุลนะคะต้นนี้ เจอยักษ์ปักลันมาหนึ่งต้นค่ะ อันนี้ก็น่าจะมีหัวแล้วเหมือนกัน ยักษ์ปักลันฟอร์ม1ใบ อันนี้ไม้นอกตู้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป60 บาทนะคะต้นนี้ยักษ์ปักหลันค่ะ อันนี้เพชรจินดานะคะ เป็นไม้มีหัวเหมือนกันมีหูใต้ใบแล้วนะคะนี่เพชรจินดาจะเป็นไม้ออกโทนสีชมพูนะคะ มีเม็ดขึ้นบนพื้นใบนะคะ ต้นนี้หนูขออยู่ในราคา 60 บาทนะคะ สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ยิ่งปลูกเป็นพุ่มเป็นกอยิ่งสวยค่ะ เพชรจินดา อันนี้ต้นแข็งมากนะคะ นี่เขาเป็นสี หนูจำไม่ได้ว่าสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์แผงนะคะ นี่แผงลายประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจอันนี้มีหัวแล้วนะคะ ขออยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ 90 บาทตัวนี้สวยมาก นะคะ ใบแข็งมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ที่เป็นลูกของต้นที่อยู่ตรงก๊อกน้ำนั่นเอง ทรงใบจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ สวยมาก หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกทรงใบอะไรแน่นะคะ บางท่านก็บอกใบยาว บางท่านก็บอกใบพัดนะคะ ก็นี้มีแบ่งหนึ่งต้นนะคะ ขออยู่ที่ 50 บาทนะคะ ต้นนี้บอกว่าลูกไม้ก๊อกน้ำก็ได้นะคะไซส์นี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะ อันนี้นางรากสดแผงแดงนะคะ อันนี้จะมีความเหลือบเขียวมานิดหน่อย ต้นนี้ขอ 60 บาทนะคะ 60 บาท อันนี้พญามนนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตวางเดี๋ยวลายตานะคะ นี่พญามนอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ หัวใหญ่ ใครสนใจนะคะ อันนี้เอาไปทำกอได้นะคะ เพราะว่าเขามีเริ่มมีหน่อมาแล้วค่ะ เริ่มแทงหน่อนะคะ อันนี้ก็ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะพญามนเขาจะหน้าเข้มๆนะคะ แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วใบเลย นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มณีเมฆขลาแบบไม่ด่างนะคะ เขาก็จะมีความแดงมาอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้มีลูกโคนต้นนะคะ ใครสนใจขออยู่ที่ 100 บาทนะคะมณีเมฆขลาค่ะ ลูกมีแล้วนะคะ มีหัวแล้วแน่นอนเลยอันนี้บอนเก่านะคะ ไม่มีชื่อ ตัวนี้จะมีเม็ดออกสีขาวนะคะ ทั่วใบเลย ใครสนใจนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 50 บาทนะคะ บอนเก่าไม่มีชื่อตัวนี้จะออกโทนน้ำตาลอมแดงนะคะ หรือว่าน่าจะประมาณสีเลือดหมูนะคะ อันนี้หนุมานอมพระพากับสีปาดนะคะ อยู่ในกระถางเดียวกัน สีสวยมากนะคะ อมพระพาน่าจะมีหัวแล้ว อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ สีชมพูสวยมาก อมพระพาต้นนี้ อันนี้ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีสวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ตามหาอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าทรงใบเขามีเอกลักษณ์แล้วก็สวยนะคะ อันนี้ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ น่าจะมีหัวน้อยๆแล้วเป็นไม้นอกตู้นะคะ ตัวนี้ปีกกินนารี อันนี้หมาหั่นนะคะ หมาหั่นเป็นไม้ผสมระหว่างนางรากสดกับอัศวินดำนะคะ ก็ต้นนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ หมาหันค่ะ นี่ค่ะเจอกวนอูมาต้นหนึ่งนะคะ ให้ไปราคา40 บาทนะคะ กวนอูจะเป็นไม้ใบยาวสีแดงนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ กวนอิมก็มีแบ่งเดี๋ยวพาไปชมกวนอิมด้วยนะคะเผื่ออยากได้แบบแพ็คคู่นะคะ กวนอูกวนอิม นี่อันนี้มี2แบบนะคะ มีทั้งใบไผ่นะคะ สีแดงกับ เขาเรียกอะไรใบเนี่ยค่ะใบเหมือนใบไทยนะคะ สีแดงนี่มี2ต้นในกระถางค่ะ ใครสนใจนะคะ กระถางนี้ขอ100 บาท บอกกระถางใบไผ่สีแดงก็ได้นะคะ ตัวนี้คุ้มมากได้ไป2ต้นเลย แล้วก็สีโทนแจ่มด้วยนะคะ
ลูกไม้ลายศิลปะเปิดตัวนี้นะคะ ฟอร์ม 6 นิ้วสีสวยมากนะคะ ลายแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ ฟอร์มนี้อยู่ที่ราคาเอาไป200 บาทนะคะ200 บาท